กด subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวลุปลองแลจ้าเพื่อนๆไปเลย สวัสดีครับ วันนี้บ่าวลุปลองแลนะครับพาเพื่อนๆมากับบ่าวลุปลองช้อปนะครับ และสิ่งที่บ่าวลุปช็อปวันนี้นะครับ ก็มาวางอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ บ่าวลุปก็ทำการช็อปเจ้าสิ่งนี้มานะครับ ในแอปช้อปปิ้งนะครับแอปหนึ่งนะครับ นี่ มาได้2 วันแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมาแกะกันนะครับ ข้างในจะเป็นอะไรนั้นนะครับ ไปดูกัน เอาละครับ สาเหตุที่บ่าวลุปนะครับช็อปตัวนี้มานะครับ เพราะได้รับภารกิจหนึ่งนะครับ ก็คือไปจัดการตัดแต่งพุ้มไม้นะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปลงนะครับ หัวแปลงที่จะเอาไปต่อกับเครื่องตัดหญ้านะครับ มาแล้วพร้อมกันแล้วก็มาแกะกล่องกัน เพื่อนๆครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ นี่คือยี่ห้อของเขานะครับ ยี่ห้อนี้เครื่องตัดหญ้านะครับหรือพวกอะไรเครื่องตัดหญ้าก็มีนะครับ พวกเครื่องตัดหญ้าเครื่องสูบน้ำ มีหลายชนิดนะครับ ดูข้างในครับ มับ ชอบทันทันทัน มันเป็นลักษณะของกรรไกรตัดแต่งทรงพุ่ม ที่เอามาแปลงใส่ เครื่องตัดหญ้านะ ตัวนี้คือปลอกนะครับ ปลอกใบมีดครับผม นี่ครับ โอเคนะครับ ประกอบแล้วรวมร่าง ไม่มีตัวอะไรบุบสลายแตกหัก นะครับ ลำดับถัดไปนะครับ เรามาดูกันว่า มันมีฟังก์ชันอะไรอยู่นี้ด้วยนี่ครับ อะไรครับ อ๋อ โอเคครับ สามารถตัดแต่งแล้วก็เปลี่ยนองศาได้ มีตัวล็อก กดทั้งบนแล้วก็กดทั้งล่าง ตัวล่างเป็นตัว safety ส่วนข้างบนเป็นตัวล็อกนะครับ อ่ะ เปลี่ยนองศาได้นะครับ มันก็เหมาะกับว่าเราจะเอาไป ตัดใช้กับเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัดในแนวนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าตัดในแนวตรงก็ได้ ถ้าเราอยากตัดแนวตรงนะครับ นี่ นะใส่เครื่องตัดหญ้าแล้วก็ ตัดอย่างนี้นะแวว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  โอเค แต่ตรงนี้นะครับที่สงสัยก็คือ มันเป็นกี่มิลคงจะใช้กับกระบอก 28 มิลแน่นอนนะครับกระบอกเครื่องตัดหญ้ามันก็มีทั้ง 26 28 นะครับ แต่ว่ารุ่นเก่าๆเครื่องเล็กก็มี 24 25 26 28 นะแต่ปัจจุบันเนี่ยมักจะเป็นกระบอกเครื่องตัดหญ้าที่มีขนาด 28 แล้ว เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ เอาละครับ และตอนนี้นะครับบ่าวลุปก็ได้กระบอกตัวอย่างมาแล้วนะครับ เป็นกระบอกขนาด 28 มิลอ้าว ใส่ดูนะครับ พอดีนะครับ ส่วน ฟันนะครับ ก็ใช้ขนาด 9 ฟันนะครับ เพราะฉะนั้น ใช้กระบอก 28 กับ เกียร์นะครับ แกน 9 ฟันเอ้ยใช้กันได้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราจะ หาเครื่องตัดหญ้ามาใส่ได้ยังไง เอาละครับ แต่วันนี้นะครับเราจะมีการ modify กันนะครับ นี่ มาดูเครื่องตัดหญ้าเก่านะครับ เครื่องตัดหญ้าเก่าตัวนี้เราเรียกว่ารุ่น 260 นะครับ เป็น เครื่องจีนธรรมดานะครับ แล้วก็เอามา modify แล้วนะครับ ตอนนี้ช่างทำได้ไปเกือบเสร็จสิ้นแล้ว แต่ปัญหาอยู่ว่า เรายังเป็นกระบอก 26 มิลนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องมีการเสริมตัวปากกระบอกนะครับ แล้วตัวแกนด้วยนะครับ เดิมทีแกนตัวนี้มันจะเป็น10 ฟันนะครับ แต่ว่าเป็นแกนเล็ก เราจะเอาปลายแกนอย่างเงี้ยครับ ปลายแกน9 ฟัน มาเชื่อมต่อกันนะครับ เพื่อใส่แกน ไอ้ กี่มิล7 มิลหรือ6 มิลไม่แน่ใจนะครับ แล้วเอามาเชื่อมต่อตัวนี้ ตอนนี้เราได้ตัดให้มันสั้นลงแล้วนะครับ มา เดี๋ยวขอเวลาให้ช่าง modify เครื่องตัวนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอามาใช้งาน ถามว่าทำไมบ่าวลุปต้องใช้ตัวนี้นะครับ เครื่องตัดหญ้าที่มันเล็กๆนะครับ แล้วก็มันมี เราเรียกว่าถังน้ำมันถังล่างนะครับ มันเป็นผ้าบัม เราจะตะแคงหรือว่าจะตีลังกา มันใช้งานก็ได้หมด นะครับ มันไม่เหมือนกับเครื่องตัดหญ้าที่มันใช้ คาบูแบบลูกลอยนะครับ เราตะแคงไม่ได้นะมันท่วม เดี๋ยวให้ช่าง modify นะครับ เดี๋ยวมาประกอบกัน โอเค